สวัสดีครับคันนี้ครับเป็นยันม่าครับสตาร์ทไฟฟ้า 6.5 แรงนะครับ เทียบบ้านเราก็ต้องมี 8 แรงนะครับ ครับเครื่องใหญ่สตาร์ทไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นสตาร์ทไฟฟ้า สวยๆเลยครับโรตารี่ตัวนี้มีให้นะครับ โรตารี่ปั่นโรตารี่มีให้ด้วยนะครับพอดีหายังไม่เจอไม่รู้อยู่วางไว้ตรงไหน ครับสวยๆเลย ครับน็อตเลี่ยมครับบิดกุญแจสตาร์ทครับ ครับเครื่องนิ่มมาก ครับเครื่องนิ่มๆเลย ครับเข้าเกียร์ให้ดูครับ นิ่มๆครับมี6เกียร์นะครับ6เกียร์เดินหน้าอันนี้เกียร์1นะครับ การทำงาน ถอยหลัง ถอยหลัง3เกียร์ครับเดินหน้า6เกียร์ การทำงาน อันนี้โรตารี่ นะครับโรตารี่ทำงานนะครับ นี่ดับเครื่อง ดึงครับดึงดับ นะครับเดี๋ยวฝาครอบโรตารี่เดี๋ยวใส่ให้นะครับเดี๋ยวหาก่อนไม่รู้วางไว้ไหน นะครับเครื่องสวยเครื่องดีนะครับตาไฟฟ้าครับจะควงก็ได้ตาไฟฟ้าก็ได้นะครับถ้าตาไฟฟ้าก็บิดกุญแจ ครับเนี่ยดึงคันโยกขึ้นมาบิดกุญแจ ครับดับเครื่อง โอ้เครื่องดีเครื่องนิ่มครับ เครื่องรุ่นใหม่ นะครับยันม่ารุ่นใหม่ นะครับ ไฟ2ก้อน นะครับไฟหน้า2ดวง นะครับถ้าใครชอบก็ทักมา